โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาตามคำ request นะครับ ก็คือ เอ่อมีคน request ว่าอยากให้สอนเล่นด่านนี้หน่อย จริงๆผมก็ไม่ได้ถนัดเรื่องของบู๊อะไรมาก แต่ว่าถ้า Death Wish ก็พอคุยกันได้นะฮะ เป็น Death Wish ก็คือห้ากะโหลกนะครับ เกือบยากสุดนั่นแหละ โอเค ด่านนี้เนี่ย มันเป็นด่านแคบๆนะฮะ เป็นด่านบู๊
Hey.
<coughs>
Welcome.
คือด่านเนี้ยบางคนอาจจะดูเหมือนไม่ไม่ยากนะ แต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะ จุดข้างบนนะคือจุดที่ยากนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ต้องรีบจัดการทิ้งนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันยิงเจ็บมาก อ๋อลืมบอกไปเลยนะฮะ perk ที่ใช้วันนี้คือ perk Kingpin นะครับผม perk ของตัวละคร Scarface นะครับ มันเป็น perk ที่ถ้าเกิดเรากดใช้ เอ่อ มันจะเราจะมีเข็มฉีดยาอันหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ย ตอนที่เกาะยังมีอยู่เนี่ย มันจะทำการรีเลือดที่หายไปของเรา ส่วนตอนที่เราไม่มีเกาะ มันจะทำให้เราเป็นอมตะนะครับ ตราบใดที่ยายังอยู่นะครับ ว่าง่ายๆก็คือ perk อมตะรีเลือดนั่นแหละ ก็ perk นี้นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ดี แอล ซี นี้ไม่มีขายแล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครที่ซื้อเก็บไว้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นอะไรที่โชคดีมากนะฮะ เป็น perk ที่ดี perk หนึ่งเลยแหละ แต่ว่าต้องใช้ให้เป็นนะฮะ อ่าส่วน perk กับพวก skill bot เดี๋ยวเอาให้ดูท้ายคลิปนะฮะ ตรงนี้มันมันมันชอบแบบแปะยากนะ โอเคฮะ ช่วงนี้มันจะไม่ยากฮะ มันจะไปยากตรงข้างบนนะฮะ บนยอดตึกนู่นแหละ ช่วงจังหวะที่จัดการ sniper กับตอนที่ defend เฮลิคอปเตอร์ โอเคฮะ ก็คงไม่ได้พูดอะไรกันมากนะฮะ เอาเป็นว่าชม gameplay ไปก็แล้วกันเนาะ ปืน เอส เอ็ม จี ปืนนี้คือปืนจากเอ่อของ Scarface นะครับ เป็นปืนของตัวละคร Scarface ที่เป็น ดี แอล ซี นี้นี่แหละ เป็นปืนที่ยิงแรงมากนะ แต่ว่าข้อเสียคือไม่แม่นนะครับ ส่วนปืนหลักผมเอาเป็นปืน นั่นแหละ minigun มาฮะ เอ่อชื่อปืนน่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล จุดห้าอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันฮะ เวลาเล่น เอ่อ ยิ่งความยากเยอะๆควรรีบจับตัวประกันเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดเนี่ย ตัวประกันพวกนี้จะเป็นตัว trader ให้กับเรานั่นเอง อันนี้เผื่อสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ไม่รู้นะฮะ ควรจับตัวประกันไว้เยอะๆหน่อย ก็จริงๆใครจะใช้ perk อื่นจะใช้เซตอื่นก็ตามใจเลยนะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า perk นี้มันเหมาะกับตอนที่เราต้องแปะ ซี โฟ ข้างบน ก็เลยเอามานะฮะ โอเคฮะยิงไปเลยฮะ กด skill จริงๆเนี่ยกด skill ตอนที่เรามีเกราะอยู่จะรีเลือดนะครับ ส่วนตอนที่เราใกล้ตายเราก็กดได้เหมือนกัน ก็จะเป็นอมตะนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดกด skill นี้แล้วยืนหนึ่งหนึ่งกับบูลโดเซอร์ยังไงบูลโดเซอร์ก็ร่วงก่อนนะ ไม่ต้องกลัวใครเลยถ้าเกิดตราบใดที่เข็มฉีดยายังทำงานอยู่ แล้วก็ perk นี้นะครับจะเอ่อทำการรี cooldown หนึ่งวิ กับการฆ่าศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ยิ่งฆ่าได้มากเราก็จะใช้ skill นี้ได้เร็วขึ้นนะครับ โดน Cloaker เตะฮะ เอ่อโดน Cloaker เอ่อคุณลินพันธ์ถ้าเกิดโดน Cloaker เตะล้มเนี่ยมันไม่นับจำนวนล้มนะฮะ มันแค่ทำให้เลือดเราเหลือน้อยเฉยๆ ก็อย่าลืมพักช่วงบ้างนะฮะระหว่างที่ reload กระสุนนะครับ เพราะว่าปืน minigun มัน reload กระสุนนานมากนะฮะ พยายามเคลียร์ตัวที่มันขวางทางก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะวิ่งไปติดแล้วเราก็ จะยืนติด stun อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เพราะว่ามัน body bag ขวางทางอ่ะ มันเอาร่างกายมันขวางนะฮะ ไอ้พวกทหารพวกเนี้ย พวก เอฟ บี ไอ เนี่ย ข้อควรระวังที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับด่านนี้เลยก็คือตรงทางแคบๆ ตรงที่ทางที่เราต้องใช้เนี่ยควรรีบเคลียร์ เอ่อพวกไอ้พวกนี้ออกไปให้หมดนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจังหวะที่เราจะหนีหรือว่าจะหลบไปฮิวเลือดไปรี cooldown reload เนี่ยเราจะวิ่งติดตัวพวกมันนะ แล้วก็ทำให้เราล้ม ก็หยิบของติดไม้ติดมือกลับไปได้นะฮะ กด skill สู้ไปเลยฮะ ถ้าเจอถ้าเจอบูลโดเซอร์กด skill สู้ไปเลย เราชนะมันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงยังไงมันก็ร่วงก่อนเรา skill หมดอยู่แล้ว จับตัวประกันไว้เยอะๆฮะ เผื่อว่าเราพลาดเราจะได้มีตัวประกันมา แลกเปลี่ยน ต้องจับไว้เยอะๆนะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะถูกพวกไอ้นี้มันปล่อยตัวไปได้นะ ตัวประกันเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ได้ลง mod ฮัท mod Wolf Hunt อะไรพวกนี้ที่มันคอยบอกว่าเรา มันคือง่ายๆไอ้พวก mod ฮัทเนี่ยมันจะบอกทุกอย่างนะฮะ มันจริงๆมันก็สะดวกแหละ แต่ว่าผมว่ามันก็มันไม่ควรรู้หมดทุกอย่างอะไม่งั้นมันจะง่ายเกินไป อันนี้ผมไม่ได้ลง mod อะไรเลยนะฮะ ก็มันก็จะยากๆหน่อย เพราะเราต้องมานับจำนวนล้มตัวเอง เปิด skill บู๊ไปเลยฮะ อันนี้ที่ผมยิงมันไม่ตายเพราะว่าผมยิงไม่ค่อยโดนนั่นนะ โอเค ดีฮะ มาโดน Cloaker เตะล้มยังดีกว่าล้มเอง เพราะมันไม่นับไง บางทีมันก็ดีฮะ reload อยู่ ก็จังหวะนี้เขาจะให้เราเคลียร์ sniper นะครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเสียเวลานานมาก แนะนำนะฮะ เราอยู่ในชั้นนี้แหละ แล้วเราก็คอยเคลียร์ sniper ตามหน้าต่างจากห้องอื่นๆต่างๆนะฮะ อย่างเช่นอีกมุมนี้เราก็ใช้ตามห้องพวกนี้แหละในการออกมายิง sniper นะครับ อย่าขึ้นไปข้างบนนะฮะ เตือนเลย อึดแค่ไหนเทพแค่ไหน ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ก็ชิบหายนะฮะ เพราะว่ามัน body bag ไอ้ body block ฮะ พูดผิด นั่นน่ะเจอแล้วหนึ่งคนฮะ แต่ว่าปืนนี้มันยิงไม่ค่อยโดน ลืมดูเลือด โอเคฮะ reload อยู่ฮะแป๊บนึง โอเค ไปฮะ ดวลเดือด เรียบร้อย ร่วงฮะ อ๋อ เจ็บเจ็บ บอกแล้วฮะ พยายามอย่าขึ้นมาข้างบน เพราะไม่งั้นมัน นี่แหละ ลงยากฮะ แล้วเราชอบล้มข้างบนด้วยไง พยายามเคลียร์ sniper จากพวกตามห้องเอาแล้วกัน แต่ไหนๆขึ้นมาแล้วก็เอาบ้างนะ มา มียาอยู่ ไม่เป็นไร โอ้เชียด โอ้เชียดบูลโดเซอร์ขวางทาง ชิบหาย นี่แหละ ข้อควรระวังฮะ ของด่านนี้ โอเคฮะ ซี โฟร์ drop แล้วฮะ ก็มันจะ drop อยู่ข้างบนกับ drop ชั้นข้างล่างนะครับ ซึ่งเอาตรงๆเลยนะ ผมว่าข้างล่างอ่ะดีกว่า เพราะว่าข้างล่างเราเราลงไปเก็บง่ายนะฮะ ส่วนข้างบนเนี่ยมันเก็บยากฮะ เพราะเราต้องขึ้นไปบนหลังคายอดสุดแล้วมันอันตรายมาก ก็ถ้าเกิดจะถามว่ามันจะ drop ตรงไหนเราจะดูยังไงก็ ฟังจากคำพูดมันนะฮะ ถ้าเกิดมันลงท้ายว่า sorry อันนั้นคือมัน drop มัน drop ลงชั้นกลางฮะ ชั้นข้างล่างๆซึ่งอันที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ดีกว่า drop ข้างบนอีก เพราะ drop ข้างบนมันขึ้นไปเก็บยากอันตราย โอ้โห เต็มทางเลย เนี่ย drop ตรงนี้ไม่ดีเลยฮะ ไม่ดีเลย แย่มาก drop ข้างล่างอย่างนี้ก็อีก โอเค นี่ฮะ จุดตรงนี้แหละที่ผมถึงเอา Kingpin มานะฮะ ก็คือเป็นการกดใช้เข็มฉีดยาแล้วก็แปะสามอันข้างบน ไอ้สามอันบนสุดนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดนะฮะ เพราะว่า นั่นแหละ มัน ออกไปก็โดนยิงฟรีอ่ะ เป็นใครใครก็เจ็บฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ perk Kingpin มันจะเป็นอมตะไง ก็เลยค่อนข้าง work ถ้าหากใครอยากจะยิงก็ยิงมาเลย ตอนนี้เราใช้เข็มอยู่ โอเค ระหว่างระหว่างนี้ก็ถือว่ากำไรฮะได้ยิงฟรีไปก่อน โอ้ย แม่งก็ขวางอีกแก นี่แหละข้อเสียของด่านนี้ มันเอา body block ได้อะ มันเลยทำให้วิ่งยาก โอเคแปะระเบิดไปฮะ เอ๊ะอีกสามลูกแต่เราต้องขึ้นไปข้างบนอยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีติดตัวอยู่ลูกหนึ่งก็เหอะ ยังไงก็ไม่พอขึ้นไปเอาเลยดีกว่า โอ้ย เต็มทางไปหมด โหบูลโดเซอร์ ขวางเต็มทางเลยหน้าเทาละ ต้องใช้นั่นละต้องใช้กระเป๋าละ อือหือสามตัว อย่าล้มอย่าล้มบอกเลยตอนนี้อย่าล้ม ถ้าล้มนี่จบเกมเลย โอเคฮะหลังจากแปะครบสามลูกแล้วเราก็ลงต้องลงไปรอข้างล่างนะฮะผมมีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ หลังจากที่มันระเบิดแล้วเราไม่ต้องเดินกลับขึ้นไปนะฮะ โอเคฮะพอมันระเบิดปุ๊บใช่ไหมไม่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะ ภารกิจจะชี้ให้เราขึ้นไปรอข้างบนแต่เราไม่ต้องขึ้นไปนะฮะเราให้เราเล่นอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่ข้างล่างปุ๊บไอ้พวกอันนี้มันจะสปอนข้างล่างนะฮะ พวกตำรวจมันจะสปอนข้างล่างเพราะฉะนั้นเราเล่นข้างล่างไปเลยฮะเรารอให้เฮลิคอปเตอร์มาจอดฟรีๆเลย จนกว่าจะมีภารกิจให้เราไปแปะแม่เหล็กอ่ะ นี่จะเป็นวิธี ทางลัดนิดนึงนะฮะลัดได้นิดนึง ไม่ต้องขึ้นไปให้เสียเวลา โอเคฮะ ภารกิจติดแม่เหล็กมาแล้ว ก็ถ้าเกิดติดแม่เหล็กแล้ว อันนี้เราจะใช้มุกเดิมไม่ได้นะฮะ มุกเดิมคิดว่าก็คือเราลงไปรอข้างล่าง อันนี้ลงไม่ได้แล้วนะฮะ ลงไปมันก็ไม่เกิดผลแล้ว เพราะว่าเขาจะให้เราเคลียร์ชั้นดาดฟ้านะครับ คือเราต้องเคลียร์ชั้นดาดฟ้าให้หมดนะฮะ อาจจะไม่ต้องหมดมากหรอก แต่ว่าแบบมันต้องโล่งเลยอะ เราเลยเล่นมุกเดิมไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องบู๊ลุนๆแล้วฮะ ล่วงบ้าง <laughs> ไม่เป็นไรฮะ กระเป๋าหมอมีเยอะ มียังไม่ได้ใช้อีกตั้งอันหนึ่ง หลัง หลังเข้า หลังเข้า รีโหลดเร็วๆสิวะ อุ๊ย ปืนมันรีโหลดช้า โอ้ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนทางกันบ้าง โอ้ย โคเกอร์เตะหน้า ใกล้หมดละใกล้หมดละรู้สึกนะว่ามัน เริ่มไม่ค่อยมีมาเยอะละ ไม่เหมือนมันจะไม่สปอนแล้วล่ะ นั่นไง เห็นฮะภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ไปฮะได้เวลาจบเกมได้ โอเค มา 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 ตอนกลับก็แบบไง อยากได้ของติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนะฮะ ก็ขนของนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ที่จริงก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วล่ะ โอเคฮะ ได้เวลาจบด่านกันแล้วนะฮะ เรียกได้ว่านานเอาเรื่องเลยเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเล่นกับคนอื่นอ่ะ มันจะแป๊บเดียวนะฮะ มันไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับ แนะนำว่าไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า แนะนำสร้างห้องสร้างห้องเองนะฮะ ถ้าเกิดจะเล่นออนไลน์สร้างห้องเองดีสุดฮะ อย่าไปจอยห้องคนอื่นคุณอาจจะโดนเตะสูงมากนะฮะ เล่นเล่นอยู่แบบจะจบอยู่แล้วก็โดนเตะนะฮะ โอเคฮะ ก็เซตบอทก็ประมาณเมื่อกี้เลยนะฮะ ส่วนเอ่อนี่ฮะ perk Kingpin นะครับ perk เข็มฉีดยา อาวุธก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครคิดที่จะเล่นตามก็ stop ไปได้นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องของสายบู๊อะไรมากนะฮะ ผมก็อัพไปมั่วๆอย่างนั้นแหละ โอเคฮะ ตอนนี้ผมเลเวล แปดสิบห้า อยู่นะฮะ แปดสิบหก อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยยังอัพ perk อะไรไม่ได้มาก แต่ว่าในระดับเดดวิดเนี่ยมันไหวอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นตามก็ stop คลิปแล้วก็อัพตามก็ได้นะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ perk อะไรที่ดีหรอก ไม่ใช่เซตที่ดีหรอก โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ